มันเจ็บแบบใดล่ะ เจ็บท้องสิออกลูกนี่บ่
น้องก็บ่รู้คือกัน น้องก็บ่เคยได้ลูกจักเทื่อ
มันเป็นจังได๋ มันเจ็บแฮงขึ้นแฮงขึ้นแม่นบ่
แฮงขึ้นแฮงขึ้น
เอา นั่งก่อน นั่งก่อน อย่าย่างไปย่างมา อย่าสิเคลื่อน อย่าสิเคลื่อน ข้อยก็บ่เคยมีลูกคือกัน แต่ว่าเจ้าต้องนั่ง อย่าสิตีง อย่าตีงเด้อ
จักหน่อยมันเป็นวินเป็นเมา
อีคำกองมันสิเกิดลูกแล้วอีแม่ แต่ว่า
มเหสีทั้งสอง
มื้อนี้ล่ะ เป็นโอกาสดีแล้ว อีอัคคีนี่จัดการอีคำกอง บอกแล้วสิเอิ้นมเหสีทั้งสองออกมา มเหสี มเหสีทั้งสอง เจ้าอยู่ไสล่ะ มาไวแน่ มาไวแน่ คำกองสิเกิดลูกแล้ว คือจังซี่ดอก มื้อนี้เป็นมื้อดีแล้ว อีคำกองมันสิเกิดลูกแล้ว สิ่งที่ข้อยให้พวกเจ้าเตรียม เตรียมไว้แล้วบ่
เตรียมมาเบิดแล้ว
มา มา มาจักโต จักโต
ห้าโต
โอเคเลย ถ้าว่า
โดยเสด็จพี่ ข้อยเอามาไว้ตั้งสามมื้อแล้วเสด็จพี่
มาสติ ถืกใจหลาย ฟังเด้อ เฮาต้องเตรียมการไว้ ถ้าว่าอีคำกองมันออกลูกผิดแล้ว เฮาต้องสลับสับเปลี่ยน เอาหมาน้อยไปแทนที่ เตรียมเด้อ
โอเค โอเค โอเค
มันสิเฮ็ดจังได๋ บ่เคยเอาลูกออกลูกจักเทื่อสิ เออ แม่นม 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 อยู่ไสล่ะแม่ตะบอก เสนาอำมาตย์ไปเอิ้นแม่นมมาให้แหน่
เป็นหยังเนาะ คือฟ้าวคือฟัง แม่เอ้ย
เอ้า เอ้ยเปียก เจ้ามาเฮ็ดอิหยังล่ะ
อ้าว ถามว่าเอิ้นหมอตำแย เอิ้นแม่นม กูก็ออกมาตั๊ว
คนเจ็บท้องเกิดลูก เจ้าสิเอาออกได้ซะบ่เอ้ยเปียก
บ่เคยเอา เอาออก สิลองเบิ่งนี่ล่ะ มันบ่มีแม่ตำแยตำแยในบ้านเฮานะ
แม่นแล้ว บอกเจ็บท้องให้แล้ว เอาเลย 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 เอาเลย
เอาแต่ที่นี้
เอาไปเลย
ถือไปหาผ้าหาแพรมา มาอัดหูอัดตาดันแม่ใหม่ อย่ามันเป็นวินเป็นเมา
เป็นเมา
เออ มันสิเป็นวินเป็นเมาเนี่ยแม่ ไปเอาผ้าเอาแพรมา
ก็ดีคือกันได้ล่ะ เอาผ้าแพรมาอัดตาอีคำกองเลย
เจ็บท้องจักเทื่อ ซอยน้องแน่
สลับโตเด็กน้อยมันจะบ่เห็น